สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 22 เดือน 10 นะครับ 2568 นะครับ ก็คือมาดูผลออกกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก 0 ถึง 9 ก็คัดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับ ย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูผลของวันที่ 22 นะครับ ลาวพัฒนาผลออก 684 6 8 4 9 1 8 นะครับ 6 8 4 9 1 8 นี่คือผลออกนะครับ ส่วน เลขล่าง ที่เล่นกันที่ลาว แล้วก็ริมฝั่งโขงเนาะก็จะเป็นหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับ ออก 68 ส่วนเลขล่าง ที่เล่นกันทั่วไปนะครับ ก็คือหลักพันกับหลักร้อย ออก 49 ส่วน 3 ตัว นะ3ตัวบนนะครับ ก็เป็น 918 2 ตัวก็ 18 นะครับ ก็ถือว่าแนวทางของผมวันนี้ก็ถือว่าหลุดเนาะนะครับ เพราะว่าเป็นเน้นที่เลข 7 แต่เลข 7 ให้ระวังเลข 1 นะครับ ถ้าใครตามแนวทางของผมผมจะเน้นย้ำทุกรอบนะครับ เลข 7 ถ้าเน้นให้ 7 ระวัง 1 แล้วก็มา 1 จริงๆเนาะนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ 78 ตัวเดียวออก 18 นะครับ ก็น่าเสียดายแต่ว่าผมไม่ได้จับที่ 17 เอ้ย 18 ด้วยเนาะ เพราะว่าบางทีแนวทางนะครับ ผมก็ต้องยึดเอา ตามสูตรนะครับที่หาได้บางทีมันก็มาตรงๆ พอเราไปเปลี่ยนแปลงนะครับ มันจะ บางทีสมมติว่าผมได้1เนี่ยได้7ผมไปเอา1ลงมันมา7นะครับ พอผมเอา7ลงมันมา1นะครับเนี่ยสองตัวเนี้ย7กับ1 6กับ9เนี่ย พูดทุกคลิปนะครับไอ้7กับ1 6กับ9 ผมก็ต้องขอโทษสมาชิกเนาะนะครับ เพราะว่า แนวทางมันก็ มีเข้ามีหลุดนะครับก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ เนาะก็ทำให้เสียตังค์กันนะครับ เพราะว่า แนวทางมันก็ อย่างว่าละ เป็นการคิดการคำนวณนะครับ การคิดการคำนวณมันก็มีอาจผิดพลาดกันบ้างเนาะนะครับ มีเข้ามีหลุด เป็นการคาดเดาการ หาตัวเลขที่มีโอกาสมาเท่านั้นเองนะครับ ครับก็เสียดายนะครับ78ให้1ให้78มา18นะครับ แต่ถ้าว่าสมาชิก FC ที่ตามท่านเล่น7ระวัง1ท่านก็มีโอกาสได้2ชุดเองนะครับ78กับ18นะ ก็มีโอกาสได้ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่24นะครับ วันที่24เดือน10ครับพ.ศ. 2568ครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ช่วงนี้เลขเด่นวิ่งลูดหลุดเนาะหลุดมา 2-3 รอบแล้วเนาะ2รอบแล้ว ก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยวิ่งลูดนะครับ เรามาดูวันนี้นะครับเลขเด่นผมให้ที่2กับ6ผมเน้นที่เลข2นะวันนี้ กับเลขเด่นนะครับ2กับ6วันนี้ผมปรับสูตรใหม่ชุดวินไม่มีนะครับ ถ้าท่านจะวินก็เอาเลข เนี่ย เลขเด่นกับตัวประกบมารวมกันนะครับ ตัวประกบอันนี้ได้4 3 6 9มันซ้ำกันที่เลข6เนาะ4 3 6 9หรือใครจะเอาประกบไปวินอย่างเดียวก็พอนะครับเพิ่ม2เข้าไปนะครับ ก็ได้5ตัว ชุดที่ผมจะเน้นให้นะครับอันนี้ผมเน้นให้ที่ ชุดนี้เลยนะครับ24 42ชุดหนึ่งก็เป็นชุดรองก็จะเป็น63ครับส่วน3ตัวนะครับ ถ้าเล่น6ก็จับตามนี้เลยเนาะผมก็ลืมไปนะครับ จะเป็น24 23 26 29นะครับจับทั้งหมดแต่ผมเลือกจับไปแค่24กับ26นะครับ แล้วเลข6ผมจับไปที่64กับ63นะครับ64กับ63ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับไปที่2 6 3แล้วก็4 6 3นะครับก็2ชุดเนาะวันนี้3ตัว ส่วน4ตัวติดสุดใครจะเอาไปวินมันก็วินอยู่ในชุดเดียวกันนี่แหละ ผมตัดเลข9ออกในวินใน4ตัวนี้ ถามว่า3ตัวนะครับ3ตัวชุดไหน ชอบผมชอบ ผมชอบ4 6 3 ผมชอบ2ก็จริงนะครับเน้นที่2ก็จริงแต่ว่าชอบส่วนตัวนะครับแต่หลักๆก็เน้นให้ก็คือชุดนี้เนาะ ผมชอบ4 6 3มากกว่า นะครับตอนนี้ก็มันก็มาตามสูตรนะครับ2 4 6 3ก็สลับกันแค่นั้นเอง2ตำแหน่งนี้ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ 24 เดือน 10 นะครับ 2568 โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ